สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Bathroom Attack นะครับ ผมท็อปสอดแห่ง Channel G2 เกรียนก็จะพามาดู quest event การแลก Titan Drill Man นี่ครับตัวนี้ครับอย่างเท่นะครับ 2.0 ผมก็ที่ทำคลิปมาก่อนหน้านี้ครับผมก็ลืมเช็คเวลาครับนี่ปรากฏว่าวันนี้วันศุกร์นะครับเหลือแค่ 18 ชั่วโมงเองวันเสาร์น่าจะหมดนะครับน่าจะนับเป็น 18 ชั่วโมงน่าจะประมาณเช้ามั้งครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับอีเวนต์นี้ครับเนี่ย เหลือ 18 ชั่วโมงเองนะครับผมตอนนี้ก็เล่นประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันศุกร์นะครับนี่ครับใครที่ไม่ทันนะครับถ้าอยากแลกจริงๆ คงต้องใช้ไม้ตายอะครับนี่ไม้ตายก็อันนี้นะครับเนี่ย 199 ได้ 10,000 แต่ถ้าใครขยันเล่นผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับลุ้นได้อยู่นะ มันต้องเล่นประมาณ 1 วัน ไม่ใช่ 1 วันนะครับน่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงติดต่อกันนะครับแล้วแบบ ต้องเล่นกับคนเป็นนะครับแล้วก็ต้องใช้ ตัวนี้นะครับตัวไหนนะเดี๋ยว ผมไปยืนให้ดูเลยตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัว อัปเกรด Super Speakerman Guy น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย Titan Speakerman เวอร์ชัน 2.0 นะครับคือมันแบบ skill มันแบบเคลียร์มอนได้แบบเคลียร์แก๊ง toilet ได้แบบ ไวมากครับนี่ครับ มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับคราวนี้ เมื่อผมประเมินแล้วว่าผม <laughs> คงเล่นไม่ทันครับเนื่องจากว่ามีคิวที่ต้องไปเล่น โอ้คิวเยอะนะ พูดเล่นครับมีคิวที่ต้องไปเล่น map อื่นต่างๆนะครับก็เลยแบบ คิดแล้วคิดอีกโอ้เหลือ18 ชั่วโมงทำไงดีนะผมก็จะใช้ไม้ตายครับนี่ครับกดเรียกร้องเราจะเรียกใช้มาได้10 ครั้งนะครับ ใช้แต้ม600นะครับ600สว่าน600อันเนี่ยครับในการเอามาใช้นะครับมันจะอยู่แค่30 นาทีนะครับอ่ะ Titan Drill Man 2.0 เวอร์ชันล่างสีแดงเอามาเลยครับป่ะ เห็นไหมครับตกลง ได้ไหมยัง ได้ไหมยังเอ้าทำไมไม่ได้ เดี๋ยวกระเป๋า เอา แหลกเหรอเฮ้ยได้ไปแล้ว มากดใช้แล้วครับเย้ย โอ้โห อยากได้มานานแล้วนะครับอยากได้จนตัวสั่นเลยครับเนี่ย มี skill อะไรบ้างครับ Q โอ้โห มุดดินไปหาเธอนะครับ ต่อไปก็ skill E นะครับเฮ้ยสั่นสะเทือน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเขา wave 45ละ ไปลุยกันเลยครับไป ลุย ไปเลย โอ้มันครับมันนี่ครับใครที่แบบ ยังไม่ได้ มาเล่นกิจนี้นะครับผมว่าเอาแต้มสัก600 อันนะครับนี่สว่าน600 อันครับแป๊บเดียวได้600นะครับเราก็แลกมาใช้ก่อนเลยครับเนี่ยครับถ้าอยากสัมผัส Titan Drill Man 2.0 นะครับ ผมนี่อยากสัมผัสมานานแล้วเพราะว่า ไอ้ map Toilet Tower Defense ผมมาเล่นช้าผมลุยหอยัง ไม่ได้ติด1 ใน 100นะครับโอกาสที่จะได้ Titan Drill Man ร่างแดงครับของ map Toilet Tower Defense เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับเดี๋ยวรอมาขายแล้วกันอ่ะไปพูดถึง map อื่นตรงนั้นนี่ครับดังนั้นผมก็จะมาเล่นแบบนี้เอา Titan Drill Man 2.0 ก่อนนะครับนี่แบบนี้ครับนี่ โอ้สนุกครับสนุก มุดดินมุดดินข้อดีของ skill นี้นะครับทำให้แก๊ง Toilet ไม่สามารถตีเราได้นะครับ นะครับแล้วก็จะ มุดลงเรื่อยๆครับมุดอย่างเงี้ย นี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย Titan Drill Man นะครับเนี่ย กับมุดมันอย่างนี้อย่างเดียว นี่ แล้วต่อครับนี่แบบนี้ครับ เอากลายเป็น Titan TV Man แล้วงั้น นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ Titan Drill Man 2.0 คราวนี้ผมก็จะ ให้บรรยากาศเกมพาไปนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการ Titan Drill Man เล่นแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ได้ ให้แลก มาใช้ก่อนได้นะครับจะใช้ได้30 นาทีนะครับ600 อันเก็บแป๊บเดียวครับกดแลกมาเลยตรงนี้นะครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมใช้600 อันนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ